ขั้นแรกเลยรักษาศีล 5 ไว้ ความชั่วอะไรที่เคยมีรู้ทันตัวเองแล้วก็ลดละเสีย ความดีอะไรที่ยังไม่ได้ทำก็ทำเสีย มีโอกาสก็ทำเสีย ความดีอะไรที่ทำแล้วก็รักษาไว้ ไม่ใช่ดีวันเดียว สองวันถัดจากนั้นชั่วเหมือนเดิมอย่างเงี้ยอย่างบางคนนะเข้าพรรษาก็อดเหล้า อดเหล้าเข้าพรรษาถามว่าดีไหมดีนะ เป็นบุญ แต่ออกพรรษาแล้วรักษาไว้ไม่ได้รักษาความดีไว้ไม่ได้นี่ไม่เก่งไม่ฉลาดจริง งั้นพวกเรารักษาศีล 5นะ ความชั่วอะไรยังไม่ละก็ละเสีย นั้นเราก็ไม่ไปทำความชั่วขึ้นมาอีก กุศลอะไรยังไม่ได้ทำก็ทำเสียเจริญเสียนะ ตัวกุศลนั้นมันก็คือตัวศีลสมาธิปัญญานั่นแหละก็พัฒนามันไป จิตมันก็จะ เกิดอโลภะอโทสะอโมหะนะเป็นตัวกุศลจริงๆอโมหะคือตัวปัญญานั่นแหละ ค่อยๆฝึก พัฒนาตัวเอง กุศลอะไรยังไม่ทำก็ทำเสีย กุศลอะไรที่ทำได้แล้วก็รักษาเอาไว้ ไม่ได้ทำแล้วก็เลิกทำแล้วก็เลิกเมื่อไหร่มันจะดี เหมือนการภาวนาต้องทำทุกวัน นะ ถ้าทำตั้งแต่ตื่นจนหลับได้ดีที่สุด ถ้ายังมีหน้าที่การงานทางโลกก็ทำงานไปนะถึงเวลาทำงานก็ทำหน้าที่ของเราไป มีเวลาเมื่อไหร่นะก็มารู้กายรู้ใจมีสติ มีจิตตั้งมั่น อย่างนี้เราถึงจะพัฒนาตัวเองได้ ให้เก่งบูบบูบบ้าบ้าขยันบูบบูบบ้าบ้าไม่ได้กินหรอก กิเลสลากเข้าไปหมด